Netflix confirm เตรียมสร้างซีรีส์แฟนตาซีโรแมนติกลึกลับเรื่องใหม่ Grand Galaxy Hotel พร้อมทั้งเปิดรูปทีมนักแสดงอ่านบทกันค่ะ ที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโรงแรมสุดหรูที่ตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างโลกแห่งคนเป็นและก็โลกหลังความตาย ที่จะคอยปลอบโยนให้กับดวงวิญญาณที่เพิ่งจะล่วงลับ และก็คอยนำทางให้กับดวงวิญญาณที่หลงทาง เพื่อที่จะให้ข้ามแม่น้ำไปยังโลกหน้าได้สำเร็จ แต่อยู่มาวันหนึ่งเจ้าของโรงแรมก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พร้อมกับการปรากฏตัวของอึนฮาที่จะมาเป็นเจ้าของโรงแรมคนใหม่ ซึ่งการปรากฏตัวของเขาก็ยังคงเป็นปริศนา เขาเป็นคนที่อารมณ์ร้อนและก็อารมณ์แปรปรวนมาก แถมยังมีอดีตที่ลึกลับอีกด้วย ซึ่งพอเขาได้ก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของโรงแรมผีแห่งนี้ เขาก็ได้เจอกับโอซังซุน มนุษย์คนเดียวในโรงแรมนี้ เธอเป็นผู้จัดการโรงแรมผีแห่งนี้ เธอเป็นคนที่ไม่กลัวผีแถมยังมีความสามารถในการผูกมิตรกับผีอีก ตอนนี้ทาง Netflix ยืนยันนักแสดงนำสี่คนนะคะ ก็คือ leedohyun รับบทเป็นอึนฮา เจ้าของโรงแรมคนใหม่แล้วก็ shinsiah รับบทเป็นโกซังซุน มนุษย์คนเดียวที่เป็นผู้จัดการในโรงแรม อีซูฮยอกรับบทเป็นแบ็กกี้ ยมทูตที่คอยจัดการวิญญาณที่ชั่วร้าย และอีซูฮยอนที่รับบทเป็นซอกซาน หญิงสาวลึกลับที่ใครอยู่ด้วยก็ต้องขนลุก ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ทีมนักแสดงเขาเพิ่งจะอ่านบทกัน แล้วก็รอที่จะถ่ายทำกันค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้เขาลือกันว่าเป็นซีรีส์ภาคต่อของเรื่อง Hotel del Luna เพราะมีทีมนักเขียนแล้วก็ผู้กำกับคนเดียวกันเลย คืออยากรู้แล้วค่ะว่าเขาจะเล่าเรื่องราวออกมายังไง จะมีความเชื่อมโยงกับเรื่อง Hotel del Luna หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าเชื่อมโยงกันจริงๆ คือสงสัยมากว่าจะเล่าเรื่องราวของพ่อหิ่งห้อยออกมายังไง ตอนนี้ก็คืออยากดูมาก แล้วก็คือแอบหวังค่ะว่าจะให้ไอยูมาเป็นนักแสดงรับเชิญคือขอมากไปหรือเปล่า ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คาดว่าจะได้ดูกันปลายปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลย ยังไงก็รอติดตามรับชมกันนะคะ